ก็มานั่ง อื้อรับลมชมวิวหน่อยหนึ่ง เบิ่งนะสิเหล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี พังนี่นะก็มาสอกข่อยแท้บ่ หยับไปเดี๋ยวนี้ น่ะหันแห้งไหลแห้งแห้งไหลแห้งอยากสอกเบิ่งไหม เอานั่งเอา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  เออเอา เอาที่สู้สบายใจเลยเอาเอากับกูนี่เอา อืมอืมอย่ามากินน้ำกู สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับสองสาวไทยสาวลาวซิเนลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หันสาวไทยหันอยู่หน้าพี่น้องสาวไทยสิพาพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมาเฮ็ดหมูแดดเดียวพี่น้องแต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดหันลายมือแล้ว เนาะแต่ว่าแดดหันบ่ออกจักเทื่อพี่น้องเอ้ยสาวไทยก็เลยว่าให้แม่สาวไทยนี่เพิ่นซอยอันเครื่องใส่ก่อนเนาะแล้วก็เฮาก็สิเอือบเอือบแล้วก็ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดของเพิ่นเนาะจังหน่อยเนาะแต่เฮาสิอบใส่กระพุ้ยพี่น้องใส่กระพุ้ยทางหลังสาวไทยนี่เด้ นี่เนาะเฮาก็ไปหากระพุ้ยมาเสร็จเรียบร้อยเนาะ อ่าเฮาสิมาเฮ็ดหมูแดดเดียวแต่ว่า บ่มีแดดเฮาก็สิเฮ็ดหมูถ่านเดียวเนาะ <laughs> สิเฮ็ดหมูถ่านเดียวให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งสุเบิดสุขุสุคนเนาะสาวไทยหันมาหน้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหนทางหันยากหลายเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งหนทาง สาวไทยบืนรถเขามามีแต่ห้อยรถสาวไทยเบิดนี่ บืนออกบืนเข้าอยู่เนาะ เพิ่นก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมเครื่องเคียงที่เฮาสิไปเอือบเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เฮาก็สิเอาตอกนี้มาห้อยเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งขั้นตอนนำกันเด้อพี่น้องเด้อแนวใดก็อ่า ก่อนสิไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะสาวไทยก็อยากมาขอบอกขอบใจเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเพิ่นนี้บ่ขอออกสื่อออกนามพี่น้องเอ้ยเพิ่นนั้นได้ฮักแพงครอบครัวเฮาแฮงเนาะเอ็นดูครอบครัวเฮาว่าซั่นซะ เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้สาวไทยหั้นแหละสามร้อยเนาะให้สาวไทยหันมาเฮ็ดหมูแดดเดียวพี่น้องเอ้ยให้เฮ็ดหมูแดดเดียวให้เพิ่นเบิ่งแหน่เพิ่นว่าซี่เนาะเพิ่นก็ได้บอกสูตรสาวไทยมา ซึ่งสาวไทยเองก็ไปซื้อ ไปซื้ออัน หยังเนาะไปซื้อเครื่องปรุงเนาะไปซื้อเครื่องปรุงตามที่เพิ่นจดรายละเอียดลงมาหั้นนะมันบ่มีพี่น้องเอ้ยมันบ่มีอันซอสฟ้าเขียวบ่เพิ่นเอิ้นซอสฟ้าเขียวแต่จักตาเด็กสมบูรณ์บ่หรืออีหยังน่ะมันบ่มีพี่น้องเอ้ยหรือว่าเป็นแต่เขตในเซโนของเฮาบ่มันบ่มีเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้เครื่องแพงพี่น้องพี่น้องอันอยู่แถวเซโนของเฮาก็เพิ่นก็บ่บ่สู้สั่งเครื่องอีสังมาขายหลายเนาะแล้วเพิ่นก็สั่งสั่งแต่คนโตคนมักซื้อว่าซั่นซะเนาะ แต่ว่าตัวใดอันมันบ่ค่อยได้ขายเพิ่นก็บ่ได้สู้สั่งมาปานใดซึ่งเฮาไปซื้อมันก็บ่มีเนาะซื้อหลายห้านพี่น้องเอ้ย ซื้อหลายห้านหั้นแหละตามทางมานาตามทางไปไปบนอื่นนำเนาะสาวไทยก็ซื้อเบิดแล้วแถววงเวียนก็ซื้อแล้วบ่มีพี่น้องดีมาร์ทก็บ่มีเนาะ มีแต่เครื่องปรุงอันเป็นซอสหอยเป็นอ่ามิกแม็กกี้เนาะแล้วก็ น้ำปลาน้ำอีสังซื่อๆนะพี่น้อง อ่ะ เว้าแล้วก็ยายห่างเนาะ เดี๋ยวมันสิลามนะพี่น้องเนาะ เฮาไปเบิ่งนำกันวิธีการเฮ็ดเนาะ ให้แม่สาวไทเฮ็ดให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเฮาขอใช้สูตรของตัวเองเด้อ เฮาขอใช้สูตรของตัวเอง เครื่องปรุงที่เฮาอันที่เพิ่นจดรายการมามันบ่มีเนาะ เฮาก็สิใช้สูตรตัวเองนะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิชิมให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเด้อว่ามันเป็นแนวใดนะทุกคนเนาะ ไปไปติดตามนำกันขั้นตอนการเฮ็ดเนาะทุกคนเด้อ นั่นหันสาวไทไปอันได้ไปประเทศไทยเนาะ ไปเห็นเครื่องบดเพิ่นพี่น้องคักคักเพิ่นว่า เพิ่นโชว์ให้เบิ่งอีกได้ ตบก็บ่แตกเพิ่นว่าสิแหละ เฮ็ดให้มันตกบุ้มมันก็บ่แตกอะไรพี่น้องเอ้ยเครื่องบดอะนะคักคักสาวไทยว่าเออเครื่องบ้านเขานี่คัก เฮาไปซื้ออันแผบบ้านเขานี่เวลาเฮาจับถุงถุงแผบบ้านเขานี่ ต่างจากบ้านเฮาหลายพี่น้องถุงบ้านถุงแผบบ้านเฮามันสิเป็นแบบถุงบางๆสีจางๆเนาะแต่ว่าไปเบิ่งแผบบ้านเขานี่จะเป็นถุงหนาๆแล้วก็สีก็ก็จะแจ้งๆกว่าเนาะ หรือว่าเป็นของปลอมของแท้บ่สาวไทยก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่า กลิ่นนี่ก็กลิ่นนี่ก็พอๆส่ำกันเนาะหอมคือกัน มามาตำนำกัน เครื่องบดสาวไทยบ่มีเฮาก็ต้องใส่ใส่สากใส่โคกสากตำเอาเนาะ สูตรสูตรไทยเซโนก็สิประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ผู้ใดเนาะที่ว่าเฮ็ดซี้นหลอดขายเนาะอยู่ไทยบางเอิ้นบางคนก็เอิ้นว่าซี้นหลอดบางคนก็เอิ้นซี้นแดดเดียวเนาะหรือว่ามันต่างกันบ่เนาะแนวใดก็คอมเมนต์ให้ชาวไทยฟังแหน่เนาะ บ้านอยู่ประเทศไทยนี่เพิ่นได้ใส่เครื่องปรุงแบบใด ในการเฮ็ดซี้นแห้งแดดเดียวหยังประมาณนี้นะเพิ่นใส่อิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คอมเมนต์บอกสาวไทยแหน่บอกสูตรสาวไทยแหน่เนาะเผื่อมื้อหน้าสาวไทยเฮ็ดกินสาวไทยก็สิลองอันตัวใดมันคักมันแหน่สาวไทยก็สิเลือกเอาสูตรตัวนั้นมาเฮ็ดเนาะพี่น้อง ตามไปเลยมันแหลกๆ ตำให้มันแหลกๆเนาะมันสั่นให้สิบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อ อ่า นี่ทุกคนประมาณสำนี้ก็โอเคนะทุกคนเนาะ ไปไปปรุงนำกันพี่น้องวันนี้สาวไทยสีถ่ายเอาหนาแม่สาวไทยเด้อวันนี้เด้อเพิ่นจะเข้ากล้องเลยพี่น้องเพิ่นมาถ่ายเอาได้แม่มาถ่ายได้แม่เพิ่นว่าสิเนาะ เออไปเฮาไปเบิ่งอัน แม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่า <laughs> เอิ้นแม่เฒ่าซะเนาะ <laughs> ไปสิมาเป็นลูกเขยกะไปเบิ่งแม่เฒ่าไปเบิ่งแม่เฒ่าเฮ็ดอันชิ้นแห้งกันเนาะทุกคนเนาะ ใส่หยังแน่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
นั่งอยู่นี่แหละ
พญาซองพญาเพิ่นนอนยังบ่ตื่น เพลเลยยังบ่ตื่นอยู่
ไหน
มานี่แหละ <laughs> กินข้าวแล้วบ่นี่ฮะ จะเกลือข้าวมันแหละ
มีบ่กิน
บ่กินอีก ปาเตอ มีหยังแน่อันนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดีอันผู้ผากเงินมาให้ซื้อหมูอัน ให้ซื้อหมูอันแดดเดียวมาเห็นหมูแดดเดียวนี่
สบายดีเบิดสุขุสุคนอะไรเนาะ
สบายดีเบิดสู่สุคนเบิดทุกคนเด้อ
<laughs>
นั่นผู้ใหญ่ใจดี
อ่าใส่เครื่องปรุงนี่มีหยังไหนนี่
จะมาเห็ดหมูแดดเดียวนี่เนี่ยเครื่องเครื่องปรุงค่ะเครื่องปรุงกะ มีหัวข่าเอาบ่แม่น
อ่า
มีขิงมีหัวสิงไข่
อืม
คนไทยก็เอิ้นตะไคร้เนาะ
ตะไคร้ <laughs>
ไข่บ่ แล้วก็นี่แหละเครื่องปรุงก็มีสำนี่แหละ
แป้งนัวน้ำตาลเกลือ
เออ
อ่า
น้ำตาลเกลือ เออลืมอย่างหนึ่ง
ลืมหยังเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นลืมหยังเนาะบัดนี้เนาะ คนเฮ็ดให้กินจ้าพุ่นลูกๆเพิ่นก็นอนอยู่เนาะพี่น้องเนาะพุ่นนอนคักนอนแหน่พุ่น
เอาอย่างให้มันเดืองใส่สีอันอาหาร
อืม ก็ยังให้มันเรื่องอย่าใส่หลาย
เออบริสลาย
เออ ใส่สีผสมอาหารนิดนึงนะทุกคนเนาะ
เด้อเด้อสิเห็ดให้เบิ่งเด้อหักเห็ดอันอะ คนลาวเห็ดละแบบนี้
เออ
สูตรของแม่อยู่ไฮ่อยู่นาละแบบนี้
อ่า
ได้เอาอัน นี่ใส่ อืม
ใส่แล้วก็โคเล่โคเล่ย้ำย้ำ
อืมอย่าเกลือกะอย่าใส่เค็มหลาย
<laughs> อ่า
จะ บ้านเฮาก็เอิ้นเป็นนัว
ปาโต
เออกับหลายเป็นนัว
โก
ยังบ่ได้ขลุ่น
ยังไม่ได้ขลุ่นบ่ใส่หลายใส่หลายใส่นัวใส่หน่อยใส่หน่อยเขาเอิ้นนะอ่า
นี่
อันนี้คือสูตรของแม่สะไทยเนาะ
สูตรของแม่อยู่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
อ่า มีหยังก็ใส่ใส่ไป <laughs> แต่ว่าสูตรของเพิ่นทำบ่ได้หลายพี่น้องแต่แต่ว่าเฮาหาซื้อเครื่องปรุงบ่ได้เนาะ
บ่ได้หลายสูตรของแม่ค่ะ
เออ ของเพิ่นก็มีซอส ฝาเขียวเฮาไปหาซื้อบ่ได้หาซื้อไสก็หาซื้อบ่ได้
สูตรบ้านนอกบ้านนานี่ค่ะ ก็สุบมือกับประมาณนี้แหละ
<laughs> สบมือ อยู่ไทยเขาเอิ้นถุงมืออยู่ลาวสบมือ
ถุงมือ บ้านเฮาเอิ้นสุบมือ
ขยำขยำเข้ากัน
เด้
เริ่มมีสีมีสันแล้วเด้ฮะเออ
หมูเด็ดเดียว
เอ้ยตลาดนี่เขาใส่อันนี้เนาะอยู่ตลาดนี่เขาใส่สีอันนี้เนาะสมพอมาจากเป็นตาแซ่บเนาะ
สี เพราะว่ามักอันเครื่องเครื่องปรุงหลายกะ
อืม
ใส่หลายก็ได้แต่ว่ามันบ่อยากหอมนะมันอยากขิวกลายเป็นขิว
อืมใส่ใส่ให้พอดำพอดีเนาะ
ใส่พอดำพอดี
อืม
เลยกะสิย่างกะสิย่างใส่อันกระพุ้ยเอาได้มื้อนี้ได้มันบ่มีแดด
อืมเบิ่งผลเนาะเดี๋ยวสะไทยเบิ่งให้เบิ่งเลย
กำลังผ่าน
โห
ผ่ามืดฝนมาแล้วกำลังผ่าดังอยู่
อืมหุ่มๆแล้วพี่น้องเอ้ยผู้
ดังยังไกลอยู่
มืดพามืดผลจักน้อยเลยอีกประมาณสองชั่วโมง <laughs> แต่ว่าเบิดมื้อนี้ยังบ่มีแดดเนาะแม่เนาะ
แล้วก็ แล้วก็สีห้อยตอกเอา
อืมสาวไทยนี่ห้อยตอกบ่เป็นได้มีแต่แม่สาวไทยเฮ็ด <laughs>
ตอกกะสีห้อยเอาแบบนี้เด้อบัด
อ่าเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งขั้นตอนการห้อยเด้อทุกคนเนาะอยู่ลาวนี่เขาห้อยงามได้พี่น้องเอ้ยเขาห้อยใส่คักแน่ ตลาดนี้เขาขายนี่ อันมัดหนึ่งมีหามีหาตอกเนาะแม่
หาบุรุษีเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นสี่แล้วแหละเกลือมันแพงแต่ว่าเขาจะขายแพงขึ้นแน่
หมูกะอันโลหนึ่งแปดสิบพันเงินกีบจะเป็นอันเงินเงินไทยกะ
อืม
ร้อยกว่าบาทเกือบหอดสองพู้นแหละ
แม่นร้อยกว่าบาท โดย
เอาตอกมาห้อยแบบนี้
เบิ่งขั้นตอนการห้อยของเพิ่นนะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เราไปเก็บเข้ามานะทุกคนพื้นไม้แห้งอีสังมาเนาะเพื่อ อันอันนี้ก็เป็นป้าป้าที่เราอันชาวไทยหามื้อนั่นแหละแต่ว่าพี่อันแต่ว่าชาวไทยหันได้อีหยังเกาะใส่ขี้ใส่อีหยังออกบ่เด่นแล้วก็ผ่าท้องเนาะชาวไทยก็เฮ็ดเรียบร้อยแม่ชาวไทยก็เลยมีแต่เอือบแล้วก็ตากไว้เนาะเอาไว้กิน เอาไว้กินอัน แบบโดนๆนะพี่น้องเนาะ มันสิได้กินโดนแบบสีนะ นี่อันนี้ก็คือเตาของเฮาแหละนี่กระพุ้ยเฮาสิอบใส่อันนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่มีแดด ปะไปเบิ่งขั้นตอนการห้อยของเพิ่น
ห้อยกับ
อ้าวแล้วแล้วอันหนึ่งบัดนี้อ้าวไวแท้
ซีนหมูมันพออยู่แล้ว
อืมง่ายกว่าสินงัวสินควายเนาะ
ไปสิ
เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อไผสิห้อยเด้อ อ๋อเตอ
เห็ดอยู่บ้าน อยู่ทงไห่ทงนา บ่มีแดดอบเอา ยังดีมีกับพุย
สีสันสวยงามมาก ก็สิประมาณนี้นะทุกคนเนาะ ห้อยทำแบบง่ายๆ <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆแบบทงไห่ทงนา
ทงไห่ทงนาสูตรสูตรกับสูตรบ้านๆเฮาเองนี่แหละ
อืม
บ่ได้มีสดสดเขียวสดหยัง
แต่เกลือก็เป็นนัวน้ำตาล
เกลือเป็นนัวน้ำตาลหน่อยนึง
แล้วก็หัวสิงไข่ขิงพี่น้อง
หัวสิไข่ขิง
อืม
ก็สีผสมเล็กน้อยคันสีอาหารหั่นแหละ
อืม คันเราบ่ใส่สีนี่มันก็มันสิมันสิแหล่บ่หรือแนวใด
มันมันบ่เหลืองงาม
อ๋อ บ่เหลืองบ่งามเนาะ เราก็ใส่สีผสมอาหารเด้ได้แล้วโอ้ยงามเด้เนาะ
นี่เด้ ใส่มือบ่ได้ใส่ถุงได้บัดนี้
เอ่อขออนุญาตใส่มือแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเนาะ
มือกะ ล้างสะอาดแล้วแล้วหัก
อืม
แนวอยู่ไร่อยู่นากะ กะดำคือเก่านั่นแหละ
<laughs> <laughs> มือก็สิเละๆดำๆสาวไทยก็ยังเละดำๆอยู่เด้สาวไทยก็ยังเละๆนี่จังได๋ก็สิฮอดยามเกี่ยวข้าวเลย
เก็บข้าวเลย
ข้าวก็ถอกห่วงแล้วเด้เนาะ
เออเรื่องใบไหลแล้วนี่ก็ได้เกี่ยวถ้ามันฝนบ่ตกแล้วก็เรื่องละ
อืม อืม
เรื่องแห้งละ
สวนสาวไทยกะพี่น้องเอ้ยปลูกผักปลูกหญ้าก็บ่ได้หั่นเด้สวนสาวไทยพู้ปลูกผักปลูกหญ้าก็บ่ได้ตายเบิดมันบวมน้ำเนาะแม่ มีแต่ว่าพู้นแหละเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วน้ำอยากแห้งแหน่จักหน่อยเราก็ปลูก
ข้าวแล้วแล้ว
อืมเดี๋ยวแปลงหัวใหม่แล้วบัดนี้สาวไทยก็สิได้มานอนนาอันตลอดแล้วบัดนี้สิมาเผางัวเผาควายแหละยามมันซนหัวเนาะ <laughs>
เขาจะหน่อยค่ะ
อืม แม่บ่อยากได้อันบ่อยากได้ลูกเขยมาเกี่ยวข้าวซอยบ่
จุดได้แล้ว
<laughs> แต่ว่าผู้บ่าวอยู่ไทยนี่ส่วนหลายหาเขาสิเขาสิบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาสิเกี่ยวข้าวบ่เป็นได้แต่ว่าเขาหาเงินเก่งได้
เออบ่เป็นกะ
ผู้บ่าวฝั่งไทยนี่
เอาเงินมาให้ก็ได้จ้างเอาเกี่ยวเข่ากะ
เขาทำงาน
ดำนากะจ้างเอา
อืมฟังเอาพี่น้อง
จ้างอยู่พี่กะ
<laughs>
วันละวันละสองร้อย
แม่นเพราะว่ามันก็ขึ้นกับเรตเงินเนาะ
ขันเงินอัน ขันเงินหาสิบกะวันละสองร้อย
อ่า
ขันเงินกี่มันหาสิบพันกับสองร้อยแสนหนึ่งบางบ่อนกับแสนปะอันบางบ่อนกะ สองร้อยปลายได้บางบ่อนหันเขา
อืม
ดำนาค่ะ
อืม บางบ่อนมันบ่มีคนเนาะมันหาคนยากเนาะเท่าใดเขาก็จ้าง
มันก็บ่คือกัน หาคนยากได้ดำนา
แม่นแหละ อ่าดี
ประมาณนี้แหละ
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราสิไปจังได๋สาวไทยสิถ่ายบรรยากาศหรือว่าขั้นตอนการอบเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องปองปายเบิ่งนำกันเบิดสุขุสุคนเนาะ
ผ่านก่อนแล้วจัง
เดี๋ยวสาวไทยสิพาพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมาเลาะเบิ่งกกข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิงามส่ำใดพี่น้องอันตอนนั้นหันสาวไทยพาพี่น้อง เอฟ ซี หันมาเบิ่งนำกันเนาะข้าวหาตอนหันยังบ่ได้ถอกห่วงพี่น้องตอนนี้ถอกห่วงแล้วนี่ เออนี่ ได้แสบตา แสบตาจังเลย นี่ทุกคน ข้าวพวมเขียวงามกำลังขึ้นเป็นหมากเป็นกอเลยนะทุกคนเนาะ แต่ว่าหญ้าหันหลายหลายพี่น้องเอ้ย ชาวไทยว่าสิออกมาเสียหญ้าแต่ก็บ่ได้ออกมาจากเถื่อเนาะ โดนๆสิได้ออกมาเถื่อพี่น้องเอ้ยแต่สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปทุกคนนี่มาเลาะเบิ่งหลี่เบิ่งต้อนนำกันเนาะ เขาทางนางสาวไทยคือแบบโคตรงามเลย คันคันดุเกี่ยวคันดุเห็ดเนาะทุกคนเนาะแม่สาวไทยก็ได้เอาธงยางนี้มากั้นไว้เพื่อไล่นกเนาะ น้ำช่วงนี้ก็บกพี่น้องเอ้ยน้ำบกลงแล้ว แต่ว่าถ้าเบิ่งอีกเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อว่าฝนสิตกลงมาอีกหรือบ่ ขาดกระจุยเลยตะกี้ทำเป็นทางเที่ยวเนาะนี่เนาะแต่ว่า เดี๋ยวนี้เที่ยวบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยคุ้มมันเลิกแฮง คุ้มมันเลิก มันเลิกมาก มีปลา มีปลานำเนาะแต่ว่า จะเป็นแบบ อ่า ปลาน้อย เป็นปลาซิวส่วนหลายนะพี่น้องดูดิ นี่เลิกได้ทางหลังสาวไทยนี่ อ่า เห็นบ่ สาวไทยก็ใส่ขากล่องแต่ทุกคนนะอือจังซี่ได้ขากล่องเนาะ อยู่ลาวบ่มีขายเด้แบบนี้คันมีขายก็สิแบบแม่นอยู่เวียงหรือว่าแบบ อ่า เป็นบ่ในเมืองเนาะ คันเพิ่นมีขายหรือว่าทางออนไลน์พี่น้องเอ้ยเราต้องสั่งจาก Lazada Lazada เนาะ มาก็สิเป็นราคาที่ แพงแน่เลย อืม เดี๋ยวเราถ่ายภาพทางหลังให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งดีกว่า นี่เนาะทุกคนเนาะ อันเฮาได้กั้นน้ำไว้ กั้นน้ำไว้แบบซี่แหละ เผื่อยามแรกหรือว่ายามอ่าเกี่ยวข้าวนะทุกคนเนาะยามเกี่ยวข้าวกับปลามันก็สิอยู่ในอันนี้ทุกคนเห็นหมอปลาได้บ่นะคะ อ่าทุกคนเห็นบ่ ลูกปลาซิวพี่น้องเอ้ยยันพี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็นเฮาก็ซูมกล้องเนาะ นี่นี่กกเข่าอีช่างเนาะเต็มหมดนี่ ปลากระบวมเบียมบวมเบียมอยู่แต่ใช้สีเบิ่งตรงตัวนี้ก่อนว่ามันมีปลาหลายหรือบ่เนาะ จับกล้องคนเดียวมันอาจสิเออยากหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ อืม นี่ทุกคน อย่าว่าได้เห็นงู เห็นงูนี่ไม่เอานะ อ๋อมีเด้อทุกคนเด้อ มีปลาเสยนะ นี่ปลาเนี่ย เป็นปลาซิวเนาะปลาน้อยๆเป็นปลาซิวน้อยๆพี่น้อง ปล่อยไป ปล่อยไป ตะกี้หานี่หาเป็นทางเที่ยวพี่น้องตอนนั้นสาวไทยกระถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแล้วเนาะแต่ว่านับมือนะแห้งขาดแห้งขาดออกขาดออกพี่น้องเอ้ย อืมหาเบิ่งอันนั้นจังนั้นก็ขาดออกแล้วเนาะ น้ำหามันยังสิมาแห้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ยังสิขาดตื่มอีกดอกเนาะ <laughs> สิเป็นหลุมใหญ่ๆระบาดนี่ อืมค่ะบรรยากาศ ส่วนสาวไทยหันหมุนเบิดแล้วพังทลายเบิดแล้วเนาะปลูกผักบ่ได้แล้วตอนนี้เนาะ เก็บออกเบิดแล้วก็ลกออกเบิดซะ มันปลูกบ่ได้แล้วทุกคนมันบวมน้ำ ไป นะสิกลับไปเถียงเนาะไปเบิ่ง อ่าไปเบิ่งแม่เฒ่า <laughs> ทุกคนต้องเอิ้นว่าแม่เฒ่าเนาะ คันไผสิมาเป็นลูกเขยกะเขาสิไปเบิ่งวิธีการอ่า <coughs> ย่าง อุ้ยทุกคนปลา อุ้ยทุกคนเห็นบ่ ใครเห็นแน่ เห็นปลาเนี่ย นี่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 ทุกคนเห็นบ่ปลานะ เอ๊ะพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ นี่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  นี่นี่ ทุกคนเห็นบ่ อ้าเห็นแล้วบ่นี่นะ <laughs> น้ำใสใสพี่น้องเอ้ย จับได้บ่ คันจับได้ปลามันสิบ่ไปปะเนาะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นก็ปลาเด้อ โอ้มีแต่ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอ่า แม่สาวไทยเพิ่นย่างเนาะย่าง ย่างสิ้นแห้ง สิบ่เอิ้นหมูแดดเดียวแล้วสิเอิ้นว่าหมูเตาเดียวนะคะ มาแม่มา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  อ้วนๆนี่มา อ้วนๆนี่มา อืม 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 สบายดีพี่น้องไว้สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ครั้งหนึ่งเด้อโอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เออเอาอุ้มอุ้มอุ้ม นี่เนาะลูกสาวไทยพี่น้อง <laughs> อย่าไปตามกล้องแม่เด้อลูก เออเอาเอาเปื้อนไปนี่เนี่ยส่งเนี่ยไปไปไป อย่า โอ้ย เออไปไปไปผูผูไปดิน้ำผูไป พอแล้วเปื้อนแล้ว มันเปื้อนแล้วนี่ โอ้ยเนาะ ยับไปขอย <laughs> ดากนะ เปิ้งความดื้อค่ะพี่น้อง ไปไปไปพากันไปมันนี่บ่เอิญมาเลยเถอะนะนี่ บ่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  บ่ บ่ให้บ่จับโน ยับไปเดี๋ยวนี้เบิ้ง <sighs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยขอเมื่อยเด้หานะไป นี่แน่นั่งคากล้องคอยบอกฮะ หยุดเดี๋ยวนี้ยับมานี่มานั่งใกล้ๆตักนี่มา เออยับมานี่นั่งลง นั่งลงไว้ไว้ นั่งลงคันไหแพงค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง นั่งลงให้แพงค่ะ ไว้ไว้ เออมึงก็หูอยู่เนาะ นั่งลงนั่งลง ขี่บ่ ขี่ได้ยัง <laughs> หืนพี่น้องเอ้ย ก็สิโอ้ยวุ่นวายหน่อยหนึ่งเนาะมันเนาะวุ่นวายหน่อยหนึ่งแต่ก็มานั่ง รับลมชมวิวหน่อยหนึ่ง เบิ่งนะสิเหล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี พังนี่นะก็มาสอกข่อยเถอะบ่ อย่าไปเดี๋ยวนี้ น่ะหันแห้งไหลแห้งแห้งไหลแห้งอยากสอกเบิ่งไหม เอานั่งเอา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  เออเอา เอาที่สู้สบายใจเลยเอาเอากับกูนี่เอา อืออย่ามากินน้ำกู โอ๊ย อย่า โบ จะได้กระสีมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี พังเนาหลังจากที่อ่าเอาแล้ว สิได้เล่าอยู่บ่ไปไป ไป ไป ไปเมื่อเมื่อเที่ยง สาวไทยก็สิเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี พังเบิดทุกคนเนาะว่าอันตอนที่สาวไทยหันไปบิ๊กซีหรือว่าอันตอนที่สาวไทยหันไปประเทศไทยเนาะรู้สึกว่าเออบ้านเมืองเพิ่นนี่กว้างใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ยแล้วก็ อ่าไปบิ๊กซงบิ๊กซีเนาะ มีแต่ว่าเครื่องของเพิ่นก็นี่สะอาดสะอาดสะอาดสะอ้างพี่น้องรวมถึงอ่าหนทางเนาะหนทางการไปกันมาของเพิ่นนี้ อ่ามีคนอนามัยคักแน่พี่น้องเอ้ยอืมขี้เหงื่อขี้เหงื่อทงเดียวก็บ่มีเลยเนาะสาวไทยว่าเออบ้านเมืองเพิ่นนี่เจริญแฮงอันนี้เนาะไปเบิ่งเพราะว่ามันตื่นตาตื่นใจหน่อยหนึ่งนะก็ตื่นตันใจได้พี่น้องเอ้ยสาวไทยหันอยากไปอีกครั้งหนึ่งเนาะอยากกลับไปเที่ยวประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งคันว่ามีโอกาสเนาะ อ่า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  อุ้ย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  ปลาลูกปลาบาเตียวทุกคนสาวไทยสิพาทุกคนไปเบิ่งการย่างของแม่สาวไทยเนาะย่างอันหมูแดดเดียวให้เนาะ ไป อืมดากนะดากฮะหมูหยอกแล้วก็ปิ่นดากมาใส่หมูแหละ ปะมาลายยายห่าง อ่าฮอดขั้นตอน ตากแล้ว อบเนาะ
ย่างได้
ย่างบ่
อบบ้านอันนั้นอบ
เออบ้านเฮาเอิ้นอบอยู่ไทยก็เอิ้นย่าง
บ่ได้ย่างแม่นบ่
เบิ่ง หึ
แม่น
ย่างหรือปิ้งบ่
อีกแล้ว
โอ้ยฮ้อน โอ้ยสีสันสวยงามคือเขาขายอยู่ตลาดเลย
นี่เด้
อืม
ย่างที่นั่นมันก็แห้งแบบมันงามตากแดดแหละ
อืม
มันมันดูอย่างงามเผื่อมันสิแห้ง
เนาะ
แล้วก็ฝนตกอีกนี่ก็ฝนตกนิดๆเด้
ตกคุมื้อเป็นเดือนเลยเนาะตกกันเนาะ
ตกเลยๆนี่ก็นี่ๆอยู่นี่บ่แดด
เขาก็มาอบเอาเนาะพี่น้องเนาะอบเอาสไทยก็ขออนุญาตอบเอาใส่วิธีนี้เอาเนาะสูตรกับสูตรขอเป็นของเจ้าเฮาซะเนาะ <laughs> ขออนุญาตเพิ่นซะว่ะเพิ่นอยากให้เฮ็ดสูตรเพิ่นแต่ว่ามันหาซื้อเครื่องปอกเครื่องปรุงยากเงินขึ้นแหละส่วนหลายเขาตัวใดมันบ่ค่อยได้ขายเขาก็บ่เอามานะแม่เขาสิเอามาแต่ว่าโตอันพี่น้องเขามักซื้อหลายนะ พี่น้องคนลาวเขามักซื้อหลายตัวใดมันเน้นเน้นเอาตัวที่ขายดีที่สุดเนาะคันสิว่ากะ โอ้สามสิกินแล้วนี่ปลากะหลายเนาะปลาโต่งได้นี่
พักเลย
ปลาโต่งตัวสาวไทยไปหาได้นี่มื้อน่ะเห็นอันทุกคนเห็นบ่คลิปสาวไทยหันไปกับอันเบาสุกบรรณาเนาะ
โต
อันอบนี่ประมาณจักนาทีหรือว่าฮอดชั่วโมงผู้บ่หรือว่าจักนาที
บ่ฮอดชั่วโมงดอก
ฮอดบ่สิบห้านาที
เช้านาทีละ
อ๋อ
แห้งละ
หมังสามนาทีเนาะ ค่อยๆอบไปไฟอ่อนๆพี่น้อง
แห้ง ไฟอ่อนกับไฟแห้งก็ไวอยู่ดอก
อืมเอ้ามันสิใหม่ติละบัดนี้ <laughs> อ่า
อันนี้ไฟอ่อนอันนี้ค่ะ
ฝนตกเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมากมังกรชาวไทยหันพ่วมพ่วมพ่วมอันอันนั้นเนาะพ่วงออกหมากแล้ว ดอกกำลังสิรุดเนาะ นี่เด็ นี่ดอกกำลังสิรุดออกเลยนี่ ไข่ดอกใหญ่ไว้พี่น้องเอ้ย ปลูกปลูกหัน ปลูกหันได้กินเลยเลย กกนี่ฮะดกพี่น้อง นี่
ปลาสุ่มมันก็เห็ดบ่เป็นซับเห็ดเป็นปลาแดกเลยน้ำใส่
เนาะ มันหนาวบ่ เห็ดปลาสมบักลายบ่เป็นปลาสมซ้ำ
เป็นไม่เลย
อ๋อ เริ่มเป็นลายแล้วหมอมังกรสาวไทยเนาะผู้ใดอยากกินเนาะก็มาจอบมาถามเอาได้เนาะทุกคนบ่ได้ขี้ถี่ <laughs> บ่ได้ขี้ถี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอยากมากินก็มากินเลย ทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดตอนสุดท้ายแล้วเด้อสาวไทยสิขออ่ามาปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะมาขอปิดคลิปก่อนเด้อนะได้ก็ขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะผู้ใหญ่ใจดีของเฮาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็อ่าใจดีฮักแพงครอบครัวเฮาเครื่องของอีสังเพิ่นก็ฝากมาให้เนาะนับแต่อันค่าตั้งกล้องโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เงินอันเฮ็ดหมูแดดเดียวเพิ่นก็ฝากมาให้สาวไทยเนาะตรงนั้นก็ต้องขอขอบอกขอบใจเพิ่นหลายเนาะสาวไทยก็รู้สึกซึ้งน้ำใจแฮงเนาะ อ่าบ่คิดว่าสิมีคนเอ็นดูครอบครัวเฮาปานนี้เนาะทุกคนเนาะ มีแต่ว่าความฮักความแพงแล้วก็อ่ามีคำอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ใจดีเนาะคันสิว่าก็เบิดสุผู้สุคนแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เบิ่งแยงครอบครัวชาวไทยอยู่ตอนนี้นะทุกคนเนาะ อ่าก็ขออวยพรให้เพิ่นเนาะสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อแล้วก็อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานทุกอย่างที่ตัวเองปรารถนาหรือว่าคิดหรือว่าวางไว้เนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดหยังก็ให้มีคนฮักคนแพงไปไสมาไสก็ให้มีคนเอ็นดูฮักแพงเนาะคือที่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงชาวไทยเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามน้องไทยแหน่เนาะว่าน้องไทยสิเฮ็ดหยังมื้อหน้าเด้อบ๊ายบาย